สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้เมนู ยายแก้วจ้าต้มปลาจ้าพี่น้อง ต้มปลายั่วๆจ้า ค่อยติดไฟไหมก่อน ถ่ายสองทีนะพี่น้องค่อยก็ต้องติดไฟใหม่ก่อน ค่อยก็พ่องป้องลงเมื่อกี้นี่แหละ อืม ต้มปลาจ้าพี่น้อง ต้มปลาต้มปลาเนี่ย ต้มปลาจ้ะ เนี่ยต้มปลา ต้มปลาแบบเนี่ย วัดเห็นเจ้าเบิ่งก่อนเนี่ย วัดแห้งบ่ได้จ้ะมันจิ มันจิเละจ้ะพี่น้องเนี่ย ตอนป่าบักไงเห็นไหม เนี่ยป่าบักไงเลยพี่น้อง ตอนป่ายั่วๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาแซ่บน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ซิมก่อนจ้ะ ซิมก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บแล้ว เจ้าเห็นบ่เนี่ยต้นปลาค่อยนะ อืมต้นปลาค่อย ตอนปลาบักไง ค่อยไทยอันนี้ไว้ก่อน อืม ถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเชน ปิดไฟแล้วก็จะบีบปังนาวใส่ จวดจาดฟาดบึ้ม อืม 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 บักนาวมันมีหน่อยพี่น้อง แล้วก็น้ำพริกข่อยเด้อเนี่ย น้ำพริกข่อย น้ำพริกแจ่ว ข่อยยังไม่ทันได้ป่นแจ่วจ้ะแจ่วใส่อันนี้มะเขือนำ ยังไม่ได้ป่นแจ่วเลยเดี๋ยวป่นแจ่วทีเดียวแล้วก็จะทำไอ้นั่นงานบ้าน นี่เด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ะ แจ่ว แจ่วแจ่วน้ำพริกคือเก่ามาว่างกับแจ่วน้ำพริก อันนี้มันเหลืออยู่ก็ต้องเฮ็ดต่อจ้ะแล้วก็เมนูเพิ่มขึ้นมาก็เป็นต้มปลาจ้ะพี่น้อง ต้มปลานิลแล้วก็อันนี้เป็นต้ม อันนี้เป็นปลาอันนั้นจ้ะพี่น้อง ปลาอีหยังเนี่ย ปลานิลเวฟจ้ะหนังหลกไปแล้ว มันเวฟเอาไหม อืม ให้มันนั่นก่อนเดี๋ยวก็เวฟต่ออีก มันบ่ทันได้สุกหรอกนะ มาเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อจ้า มากินน้ำกันจ้าแซ่บๆ